สวัสดีครับนะครับผม สวัสดีนะครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะครับทุกทุกท่านนะครับผมจะเจอกันนะครับอีกนะครับเช่นเคยนะครับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสินค้ามือหนึ่งสินค้ามือสองจากเพจร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับวันนี้นะครับผมเจอกันนะครับดึกๆหน่อยนะครับตรงกับวันที่สิบสองนะครับสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับฝากพี่น้องติดตามนะครับผมหลายๆช่องทางที่เราได้อัปเดตสินค้าด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับช่องทางเพจนะครับร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแล้วก็ช่องทางอ่า Facebook นะครับคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับแล้วก็ YouTube อ่าลูกอีสานพันข้าวเหนียวเด้อนะครับผมฝากพี่น้องหน่อยละกันนะครับผมวันนี้เรามีสินค้านะครับทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองนะครับนำมาฝากให้กับพี่น้องสมาชิกเราได้รับชมกันนะครับถูกอกถูกใจนะครับตัวไหนแท่นไหนนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับทั้งสายตรงทั้งแอดไลน์นะครับเบอร์เดียวกันเลยนะครับอ่ะนะครับวันนี้นะครับสำหรับคอร์สนะครับอ่าท่านใดที่สั่งจองไว้นะครับพรุ่งนี้เราจะจัดส่งให้นะครับวันนี้สินค้าเข้าแล้วนะครับนะครับสินค้าเข้าแล้วนะครับวันนี้ยังเป็นราคาของช่วงโปรโมชั่นอยู่นะครับโปรโมชั่นก็คือนะครับราคาตัวละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสินค้ามือแรกราคานี้รวมจัดส่งนะครับปลายทางบวกเพิ่มแปดสิบ บาทเด้อนะครับปลายทางบวกเพิ่มแปดสิบ บาทนะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับคอร์สสามทางนะครับผมงานเกรดดีนะครับตัวนี้สามารถเล่นสองทางได้นะครับสามารถเล่นสองทางได้นะครับนี่นะครับสวยๆเลยนะครับสินค้าขายดีนะครับตัวนี้นะครับอ่าไม่แกะกล่องนะครับใครสนใจนะครับจัดเก็บเงินแบบโอนนะครับชำระเงินแบบโอนเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับปลายทางก็บวกเพิ่มแปดสิบ บาทนะครับรอจ่ายเงินที่หน้าบ้านได้เลยนะครับมานะครับทีนี้ในส่วนของปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟจะเป็นรุ่นนี้นะครับนี่นะครับปลั๊กไฟก็สวยเหมือนกันพี่น้องนะครับอ่าล็อตนี้ตัวนี้มีมาแค่สามตัวเท่านั้นนะครับปลั๊กหน้าสี่นะครับปลั๊กหลังอ่าปลั๊กหลังแปดนะครับหน้าสี่หลังแปดนะครับตัวนี้มีอ่าบอกกระแสไฟนะครับแล้วก็บอกในส่วนของเฮิร์ตด้วยนะครับอ่าตัวนี้เด้อนะครับใครสนใจตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสินค้ามือแรกนะครับจัดเก็บเงินแบบโอนนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับปลายทางบวกเพิ่มแปดสิบ บาทเหมือนกันนะครับในส่วนของ power amp นะครับผมก็นะครับยังมีนะครับยังมีนะครับตัวนี้เป็น Microtech นะครับผมรุ่น อ่า เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ก็สามารถขับ สิบแปด นิ้วนะครับผม channel ละหนึ่งดอกนะครับสิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้ว channel ละ สองถึงสาม ดอกได้เลยนะครับเป็นหม้อแปลง class H นะครับตัวนี้สภาพสวยนะครับสติกเกอร์ครบนะครับตัวนี้ราคา เจ็ดพันหกร้อย บาท นะครับ เจ็ดพันหกร้อย บาทส่งทั่วไทยบวกเพิ่มสามร้อย บาทเด้อนะครับส่งทั่วไทยบวกเพิ่มสามร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวล่างนะครับจะเป็นนะครับ เอ เจ เอช นะครับผมแปดศูนย์ศูนย์สี่นะครับตัวนี้สิบแปดนิ้วที่กำลังวัตต์ไม่เยอะมากนะครับย้ำว่ากำลังวัตต์ไม่เยอะมากนะครับขับได้ channel ละสองดอกเลยนะครับรับงานเซตเล็กๆนะครับแท่นเดียวจบเลยนะครับตัวนี้ หมื่น กับอีกเก้าร้อย บาทนะครับ หมื่น กับอีกเก้าร้อย บาทตัวนี้กำลังวัตต์ตกอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์อยู่ที่แปดโอห์มนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อยู่ที่สี่โอห์มนะครับอ่ะนะครับใครสนใจนะครับสั่งจองได้ หมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ rack สวยๆนะครับผม หก ยู ลึกสิบเก้า ตัวนี้ยังอยู่เด้อนะครับ หก ยู ลึกสิบเก้านะครับตัวนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับรวมส่งไปเลย นะครับราคา สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งกันไปเลยนะครับอ่า นะครับอ่ะเดี๋ยวครับผมมีอ่าปลั๊กไฟหนึ่งตัวนะครับ อ่าปลั๊กไฟหนึ่งตัวนะครับเป็นปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส นะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือสอง นะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับตัวนี้จะมีตำหนินะครับตรงนึงแจ้งอ่าพี่น้องสมาชิกก่อนนะครับอ่าตัวนี้มันจะมีไอตัวที่สามนี่พี่น้องนะครับมันจะมีอ่าขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับเราขายตามสภาพนะครับแต่ตัวนี้ก็เป็นงานเกรดดีนะครับ เอ็น ที เอส นี่นะครับมันจะมีไฟตัวที่ตัวตัวที่สามนะครับอ่า ไม่ขึ้นอ่าหรือว่าขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนั่นแหละ <laughs> นะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทใครใช้ไปใครใครซื้อไปใช้งานคุ้มๆเลยนะครับ เออไป อ่าเล็งแห้งๆก็เก่า เออกูละเงือดไหล <laughs> นะครับขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่แหละขนาดดึกๆแล้วยังมีเสียงอ่า เด็กแว้นพี่น้องนะครับนักซิ่ง <laughs> นะครับอ่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทร add ไลน์เบอร์เดียวกันเลยเด้อนะครับอ่ะนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยววันไหนที่มีสินค้าเข้ามาเราจะอัปเดตให้ผู้ฟังได้รับชมกันเรื่อยนะครับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เพียงแค่นี้เด้อนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ add ไลน์ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกเบอร์โทรก็เบอร์นี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ